สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับผม วิถีชนคนเฝ้าสวนครับวันนี้ก็มา กินข้าว นะครับที่ ในคลองนะครับพอดีทำ ที่กินข้าวใหม่นะครับก็เลย จะลองดูหน่อยครับผม วันนี้มีข้าวต้มนะครับผมต้มข้าวต้มหมูแต่เมื่อเช้านะครับ ยังร้อนอยู่เลยตักใส่ นี่มานะครับ นี่นะครับ มีพริกไทยปลูกเองแล้วก็พริกป่นนะครับผมก็ ใส่ไว้เรียบร้อยนะครับกินแบบง่ายๆนี่เอาผักชี ต้นหอมอะไรมาด้วยนะครับก็ ง่ายๆนะครับผม เมื่อกี้ก็ถวายพ่อตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลองดูว่ามันนั่งเป็นไงบ้างนะตรงนี้ ก็โอเคนะโอเค <laughs> ตอนนั้นก็ถ่ายคลิปไปก็ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ ก็เลย ไม่ได้พูดอะไรนะครับคลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็ไปกินเงาะมาวันนี้ก็มีเงาะด้วยนะครับ ใส่ผัก นี่นะครับเงาะ เอามาพอกินนะแช่ตู้เย็นไว้ ก็นี่นะครับนี่ ข้าวขาหมู โอเคนะครับเดี๋ยวใส่น้ำส้มหน่อย ใส่น้ำส้มสักหน่อย วันนี้มืด มืดครึ้มวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หิวแล้วนะครับนี่10 โมงกว่าแล้วนะครับผม เปลี่ยนหลังคาใหม่ <laughs> แต่ก็ยังคนเดิมนะครับคนเดิม เดี๋ยวหลายคนสงสัยอีกว่าใครนะครับผม หนุ่มพูลสวัสดิ์เองครับ หน้าใสไว้นิดนึงนะครับตัดเปลี่ยนหลังคา ขออนุญาตเลื่อนครับ น้ำ มาครับ ง่ายๆตักเป็นโคมเลยก็ต้ม บ่อไฟมันไม่ค่อยติดนะเนาะ น่าจะเตามันเปียก ต้มเองลงมาจากสวนก็ต้มเอง ร้อน ใส่นี่หน่อย เอามาแล้วก็ใส่หมดเลยนะ วันเสาร์นะวันนี้ น้ำลดได้ไหมครับ น้ำไม่เยอะ แต่ว่านี่ผมก็นั่งเอาเท้าจุ่มน้ำนะ ฉลองโต๊ะใหม่ ผูกเชือกไว้กลัวน้ำมานะครับ นี่รับได้5-6 คนนี่โอเคแล้วครับ ไม่ขยับเขยื้อนแล้วเอา ไม้ตะเคียนหินมันสะพานเก่ามา ตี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 เมื่อวาน แล้วก็เปรี้ยว ต้มเปียก มาครับกินด้วยกันนะ สมุน เจ้ามิกกับเจ้าสามหาว เดี๋ยวก็ได้มา ทำอาหารกินกันตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามีโต๊ะนั่งอย่างนี้นะครับในคลอง วอม กระติกน้ำ มีหลานๆบอกว่าชอบก็เกินกระติกน้ำนะครับ มีน้ำแข็งใส่ไว้ นี่ตรงนี้ ไป กินกาแฟได้แล้วนะครับตรงนี้ สบายเลยเดี๋ยวเอาลูกนั่งมาเพิ่ม อันนี้นั่งผมนั่งก่อนนะครับลูกนั่ง เมื่อวานน้องแนนก็ไปฉีด ซิโนแวคมา วัคซีนโควิด -19 เห็นบ่นๆว่าปวดความจำเลือนๆอยู่ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม นี่เขา เก็บขี้ยางกันนะ มันร้อนนะครับเนี่ย โอ้ เก้าอี้ล้ม บึ้มเลยนะครับเก้าอี้ล้ม โอเค ได้แล้ว แดดยังส่องไม่ถึงบริเวณนี้ ร่มอาจจะมืดๆหน่อยครับ วิถีชนคนในสวนก็สไตล์อย่างนี้ครับผม ฟังเสียงนกไปด้วยฮะ กินข้าวป่ะ เอาป่ะ น้องก็มาผักชีฝรั่ง ปลูกไว้ที่หน้าร้านนะ จัดสวนไว้ก็ พอได้กินนะครับ ผักชีไปเรื่อย ผมปลูกไว้เยอะ ปลูกไว้ในล้อรถบ้างอะไรบ้างข้างบ้าน แต่นู้นก็ปลูกไว้บนถนน พอได้ให้ ทีมงานได้กินกันนะ ก็ ข้าวต้มหมดแล้วนะพอดีตัด <laughs> มันร้อนนะครับก็เลยต้อง ตัดแล้วก็นี่มาเดี๋ยว ให้ดู ข้าว ขาหมูนะครับขออภัยด้วยใครที่ไม่กินหมูนะครับ มีไข่หนึ่งลูก นานๆกินนะครับ วันนี้วันเสาร์พอดีตลาดนัดก็เลย ที่บ้านก็เลยซื้อมาฝาก น้ำจิ้ม ใส่หมดเลยนะน้ำจิ้ม แล้วก็น้ำ ลืมเก็บพริกสดมาเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนช้อนดีกว่า ไม่ไหว บาดปากเลยครับช้อนนั้น ช้อนพลาสติก โอเค เย็นไปนิดนึง แต่ก็โอเคครับ ไข่ โดนข้าวต้มไปร้อนเลยนะเมื่อกี้ อันนี้ต้องมีกระเทียม มีพริกสดนะครับแกล้ม เงาะเงาะ ผมชอบกินลูกเขียวๆเนี่ยบ้านผู้ช่วยหีบ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกกำลังใจด้วยนะครับที่ส่งมาให้กับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยครับวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับผม นี่ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศนะครับการกิน ข้าวต้มกับ ข้าวขาหมู ในคลองแบบสบายๆพอดีอยากจะให้ดูโต๊ะใหม่ด้วยนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ